ข่าวทุกคน เชื่อว่าหลายคนติดตามกันอย่างต่อเนื่องนะครับสำหรับข่าวของคุณเป๊กผลิตโชคศิลปินชื่อดังนะครับซึ่งก่อนหน้านี้มีข่าวคราวออกมาว่าคุณเป๊กถูกทำร้ายร่างกายในปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งครับแต่ก็ปรากฏว่าคดีพลิกครับทุกคนเมื่อคู่กรณีเนี่ยออกมาเปิดเผยเรื่องราวทั้งหมดกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับแล้วก็มีภาพจากกล้องวงจรปิดออกมากันหลายต่อหลายคลิปด้วยกันครับทุกคนทำเอาสังคมเนี่ยเรียกได้ว่าเข้าไปต่อว่าคุณเป๊กผลิตโชคกันอย่างถล่มทลายเลยทีเดียวนะครับวันนี้ทางด้านคุณเป๊กเองครับทุกคนได้ออกมาโพสต์คลิปวิดีโอครับพร้อมกล่าวขอโทษคนไทยทุกคนเลยนะครับที่ทำให้ทุกคนเนี่ยผิดหวังส่วนตัวรู้สึกผิดมากๆในตัวเองเหมือนกันนั่นเองครับเดี๋ยวเราไปฟังบางช่วงบางตอนกันทุกคนที่คุณเป๊กผลิตโชคได้ออกมาอัดคลิปวิดีโอขอโทษคนไทยทุกคนแบบนี้นะครับ
ผลิตโชคกัลยาณบุตรครับ วันนี้นะครับขออนุญาตนะครับ มากราบขอโทษคนไทยทุกๆคนเลยนะครับ ที่ทำให้ทุกคนผิดหวังนะครับ ในตัวของผมเองนะครับ ในตัวของผมเองผมก็รู้สึกผิดหวังในตัวเองเช่นกันเหมือนกันนะครับ แล้วก็รู้สึกเสียใจนะครับ ในการกระทำที่ทำลงไปในวันนั้นนะครับ ที่ทำให้เกิดเรื่องราวมากมายที่ทุกคนได้ชมคลิปนะครับ จริงๆแล้วผมไม่มีเจตนานะครับ อยากจะทำให้ใครต้องเจ็บตัวหรือว่าอยากจะทำให้ใครเสียใจเลยครับ แต่ด้วยความที่ผมพลาดผมได้มีการดื่มเยอะเกินไปนะครับ จนผมทำให้ผมครองสติได้ไม่ดีสักเท่าไหร่นะครับ ผมก็เลยอาจจะมีอาการครองสติได้ไม่เต็มที่แล้วก็เลยจึงเกิดเป็นที่มาของเหตุต่างๆนะครับ ผมจึงอยากจะมาขอโทษนะครับหลายๆคนที่อยู่ในเหตุการณ์ในวันนั้นจริงๆเลยนะครับ ผมไม่คาดคิดเลยนะครับว่าเหตุในวันนั้นจะสามารถเกิดให้ทุกคนต้องลำบากเพราะผมได้ขนาดนี้นะครับ ผมต้องขอโทษพี่ที่ขับแท็กซี่นะครับ ที่ผมไปทำให้แกหวาดกลัวนะครับ ต้องทำร้ายจิตใจแกทำให้แกหวาดกลัวกับผมนะครับ พี่ที่ขับรถกระบะสีขาวนะครับ ที่ทำให้พี่แกต้องทรมานกับการหวาดกลัวกับชื่อของผมเหมือนกันนะครับ ทุกอย่างเลยนะครับ ที่ผมทำลงไปผมรู้สึกไม่ได้ตั้งใจที่จะอยากจะทำนะครับ ให้ทุกคน เสียกำลังใจแล้วก็ เจ็บ หรืออย่างไรก็ตามนะครับ และ อีกเช่นกันนะครับสำหรับพี่คนที่ใส่หมวกกันน็อกที่เราได้มีการต่อสู้กันนะครับ สำหรับผมขออนุญาตพูดเลยนะครับว่า ผมก็ต้องขอโทษพี่คนนั้นด้วยนะครับซึ่งเรายังไม่รู้จักกันเลยนะครับแต่ว่าผมอยากจะขอโทษพี่ด้วยนะครับที่ถ้าผมล่วงเกินอะไรพี่ไปผมก็อยากจะขอกราบขอโทษมาณที่นี้นะครับเพราะผมเองยังไม่เคยรู้จักพี่เลยแล้วก็ ผมก็ได้มา ทำลายร่างกายพี่แล้วนะครับต่างคนต่างมีบาดแผล ซึ่งกันและกันเหมือนกันเลยนะครับแล้วก็ผมก็นำพาให้พี่ต้อง มีความทุกข์ในชีวิตเกิดขึ้นนะครับ ดังนั้นผมจึงอยากจะขอ ให้ ทุกคนนะครับ ขอ โอกาสให้ผลิตนะครับได้ขอโทษ ให้กับทุกคนได้ให้โอกาสผม ได้ ผมจึงอยากจะให้ทุกคนนะครับให้โอกาสผมนะครับให้ผมได้ ใช้โอกาส ในวันนี้นะครับได้ขอโทษพี่ๆทุกๆคน นะครับจากใจจริงของผลิตโชคครับ ผลิตโชคไม่มีวันที่จะหนีไปไหนนะครับผลิตโชคอยากจะอยู่ตรงนี้และอยากจะ ไป ขอโทษพี่ๆแต่ละคน ให้ดีที่สุดนะครับและผลิตโชคก็จะ ไม่หนีไปไหนครับผลิตโชค จะสัญญาว่าผลิตโชคจะ ไป อยากที่จะไป พบกับพี่ๆทุกคนแล้วไปแสดงความขอโทษจากใจจริง กับพี่ๆทุกคนนะครับ ผลิตสิ่งใดที่ผลิตได้ล่วงเกิน กับทุกๆคนในคืนวันนั้นณถนนที่จราจรณ ที่ ปั๊มน้ำมันหรือณที่ใดก็ตามที่ทำให้ทุกคนไม่สะดวกสบายในการใช้ชีวิตหรือทำให้ทุกคนหวาดกลัว ผมขออนุญาตนะครับขอโทษนะครับ ซึ่ง บทเรียนเหล่านั้นนะครับที่ผมทำ ก็ผมได้รับกรรมเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ ไม่อยากจะเป็นคนที่ไม่ดีแบบนั้นครับผมขออนุญาตแก้ตัวใหม่ขอให้สังคม ช่วย ยกโทษให้ผมด้วยได้ไหมครับผม รู้สึกผิดมากครับ ผมขอโทษจากใจจริง ด้วยนะครับ ขอโทษ ทุกๆคนนะครับ ในวันนั้นจริงๆเลยนะครับ ผม ไม่คาดคิดเลยนะครับว่า เหตุในวันนั้นจะสามารถเกิด ให้ทุกคนต้องลำบากเพราะผมได้ขนาดนี้นะครับผมต้องขอโทษพี่ที่ขับแท็กซี่นะครับที่ผม ไปทำให้แกหวาดกลัวนะครับ ต้องทำร้ายจิตใจแกทำให้แกหวาดกลัวกับผมนะครับ พี่ที่ขับ รถ กระบะสีขาวนะครับ ที่ทำให้พี่แกต้องทรมานกับ การหวาดกลัวกับชื่อของผมเหมือนกันนะครับ ทุกอย่างเลยนะครับที่ผมทำลงไปผมรู้สึกไม่ได้ตั้งใจที่จะอยากจะทำนะครับให้ทุกคน เสียกำลังใจแล้วก็ เจ็บ หรืออย่างไรก็ตามนะครับ และ อีกเช่นกันนะครับสำหรับพี่คนที่ใส่หมวกกันน็อกที่เราได้มีการต่อสู้กันนะครับ สำหรับผมขออนุญาตพูดเลยนะครับว่า ผมก็ต้องขอโทษพี่คนนั้นด้วยนะครับซึ่งเรายังไม่รู้จักกันเลยนะครับแต่ว่าผมอยากจะขอโทษพี่ด้วยนะครับที่ถ้าผมล่วงเกินอะไรพี่ไป ผมก็อยากจะขอกราบขอโทษมาณที่นี้นะครับเพราะผมเองยังไม่เคยรู้จักพี่เลยแล้วก็ ผมก็ได้มา